โอ้เจ๊ดอกมันเริ่มเลยมีดอกเดียว
หาดิ สิ โอ้
โอ้ดูขาดิเริ่มเลย
โอ้ยดูขา ดูขา ดูขา โอ้
เก็บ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 
สวยสวย
เนี่ยดอกเดียวอ่ะทั้งป่าตายอ่ะ
สวยงาม สวยเนี่ย ดอกนี้ โอ้
เดินตามเจ๊ดีกว่าเจ๊เห็นดิ หนูเดินเองหนูมองไม่เห็นเลย
นี่
แต่อันนี้มันชัดอยู่เนาะ
โอ้ยชัดชัดสวยสวย มันโผล่มาก็เห็นน่ะ
แต่เหลืออะไรก็ไม่มี
ถ้าไม่โผล่มาก็ไม่เห็นนะเนี่ย
มันตายหมดแล้วพี่
อืม
ทำไมไม่ขึ้นใกล้ๆกันนะ
มองยากมองเย็นนะเนี่ย
ไหน
ดาว ดูดอกนี้
ตายอยู่อยู่เป็น
ว้าย โอ้ เห็นหรือเปล่าเนี่ย ดูดอกนี้ดู
ไป ใช่สไตล์ผิวไหม
ว้า
ใช่ไหม
ใช่ ทำไมจะไม่ใช่
แกออกมาดูที่มันใช่สไตล์ผิวเหรอ
ว้าย ดูขา โอ้ย ทุกคนขา ขา โอ้ย
แกออกมาดูสิ
โอ้ย ทำไมเดี๋ยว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  โอ้โห
เห็นไหมเจ๊ตาดีจริงๆหนูมองมองไม่เห็นเลย
โอ้ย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  สุดยอด สุดยอดจริงๆ
โอ้โหขาเริ่มทับ
โอ้ โอ้ย สุดยอดอ่ะ
โธ่
ดอกนี้ยังไม่ตาย
โอ้เจอดอกนึงตายแล้วว่ะ
ดอกนี้สวย
โอ้น่าสงสารว่ะเจอดอกตาย
ดูค่ะ โอ้ ย นี่ค่ะ
เจ๊มันเราต้องมันอยู่แถวนี้แหละเราต้องเดินอีกว่ะ
โอ้ทุกคน อืม สวยสวยค่ะ ใช้ได้ ใช้ได้
ปาด
ใช้ได้ นี่นี่นี่ สวยมากเลย โอ้ ขา อ้วนมาก โอ้โห นี่ค่ะ ที่เดิมค่ะ ที่เดิม มีอีกไหม มีอีกไหม